มาแล้วครับขบวน 557 นะครับ ต้นทางนู่นนะฮะแถวแหลมฉบังชลบุรีนู่นแหละครับปลายทางหนองคายนะครับ มาตอนแรกนี่ได้ GA นะครับ 4537 นะครับ แต่ไม่รู้ว่าไปเปลี่ยนหัวที่แก่งคอยหรือว่าโคราชนะครับได้ 4556 มานะครับ ออกโคราชมาตั้งแต่ตี 4นะครับ มาถึงแถวบ้านไผ่นี่ก็ประมาณ6โมงกว่าๆนะครับ6โมงเช้ากว่าๆน่าจะเป็นทุเรียนนะครับเพราะว่าตู้สีคอนเทนเนอร์สีขาวล้วนเลยนะครับ ใช่ครับทุเรียนจริงๆนะครับสีขาวล้วนเลยครับ ไปแล้วนะครับขบวน 557 นะครับปลายทางหนองคายนะครับ นึกว่าจะได้ QSY มานะครับ <laughs> ได้ GA มานะครับ หอมฉุยนะครับไอ้รถขบวนรถผ่านไปนี่หอมทุเรียนเลย